3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เรามาดูความน่ารักของสตังฟูกันดีกว่า ไม่รู้ว่าไปปีนอยู่บนนั้นทำไมนะคะ ไปดูกันเลย
ตังทำอะไรครับ
นู่นคอยขึ้นคอยยาอยู่
หนูตังทำอะไร
แสดงว่าเห็นจิ้งจกเห็นอะไรสักอย่างเลย
ลงมาเร็ว ลงมาได้แล้ว แล้วจะลงได้ไหม แล้วทำไมไปอยู่ยอดอย่างนั้น ตอนที่เหน่งพูดให้ฟังว่าสตังอยู่อ่ะ แล้วพี่หันไปมองไอ้หลังบ้านอ่ะ พี่ก็เห็นลายเดียวกับสตังปีนรั้วอยู่ แต่มันเป็นอะไรนะ ไอ้เจ้าอะไรนะ ตังลงมา คุณพระ คุณพระ คุณพระขึ้นไปช่วยพี่ตังแล้ว อาซาเต้อีกซาเต้จะขึ้นไปช่วยพี่ตังไหม ไม่มีใครช่วยตังตังกระโดดลงมาลูก แล้วหนูจะอยู่อย่างนั้นได้ยังไง ลงมาเร็วค่ะ สตัง ตังฟูครับ ลงมาลูก ตังฟู พี่ตัง มันสูงเหรอลูกหรืออะไรยังไง มันมองเห็นกว้างไกล หืม ไหน ซูมพี่ตังสิ มันสูงยังไงครับ มันมองเห็นทางหมดเลยเหรอ ลงไหม มาเร็วเหมียว น่าจะลงไม่ได้ มาอุ้ม ลองอุ้มมา เร็วเร็วเร็วมาอุ้มลงลูกมา ออกัส ออกัสมาจับกล้องหน่อย เดี๋ยวมาจะเอาตังลง ตังลงไม่ได้ น่าจะลงไม่ได้
ตัง
จับกล้องหายไงขึ้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมา
ตังนะ
เดี๋ยวมาเอาตังลง ตังลงไหมน่ะ
ตังตังลงได้ไหม
แม่ว่ามันน่าจะลงไม่ได้
ตังลงไม่ได้
ตังมา มาโดดลงมา
ตังลงไม่ได้
มาลูกมา ว้าย ตังลงมาแล้ว ลงไม่ได้จริงครับ
ตังลงไม่ได้
ไหนดูครับ ขึ้นไปข้างบนเป็นยังไงบ้าง ฮะตัง ขึ้นข้างบนเป็นยังไงบ้าง โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหว ไม่ไหว กลัว กลัว กลัวจนหูรูปเลยใช่ไหม ให้กำลังใจ
ขึ้นไม่ได้จริงๆใช่ไหม มันลงไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ ลงไม่ได้แม่ ยายตักบาตรแล้ว โอ้โอ้เดินจ้ำง่าวเลยเว้ย เป็นไง เป็นไง โอ้เล่นกับยายละ เล่นกับยายละยายทำกล่อง ยายทำกล่องให้ตังเหรอ
ใส่ น้ำตู้น้ำมีแต่ตู้น้ำ ตู้ซักผ้าเนาะ
เราจะเอาโต๊ะอันเนี้ย อ่ะออกัสปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้ก็ใคร
ชอบ
ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนละ
<laughs> ขอตัวไปนอนก่อน